คุณเป็นคนที่มีอาการเหล่านี้อยู่หรือเปล่าครับ ไอ จามทั้งวันจนเหนื่อย คันตา ขยี้ตา คันหู คันหน้า บางคนนะครับ น้ำมูกไหลทั้งวัน นั่นแปลว่าคุณเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ของคนที่ไม่แข็งแรง ทุกวันนี้นะครับ ขนาดคนที่แข็งแรงหรือสุขภาพร่างกายดีเนี่ยยังล้มป่วยกันได้ง่ายเลยนะครับ แล้วถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ขี้โรคอยู่แล้วล่ะ คุณเนี่ยยิ่งจะป่วยง่ายกว่าคนอื่นอีกด้วยซ้ำนะครับ ยิ่งคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจภูมิแพ้ อันเนี้ยยิ่งอันตรายเลยครับ ทุกวันนี้นะฮะก่อนที่กายจะออกจากบ้านเพื่อที่ไปเจอกับฝุ่นมลพิษ แบคทีเรีย หรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆ ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยฮะกายก็เลือกที่จะสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแรงให้กับตัวเองด้วยวิตามินแคโรลีนาตัวนี้เลยครับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีนะครับกายเนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอแทบจะทุกวันเลย และอีกอย่างหนึ่งคือกายเลือกอาหารที่มีประโยชน์ทั้งนั้น แต่มันไม่ใช่อาหารทุกมื้อหรอกครับที่เรากินเข้าไปแล้วเราจะได้รับสารอาหารที่ร่างกายของเราต้องการกายถึงเลือกที่จะมีวิตามินครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญเลยกายทานวิตามินแคโรลีนาครับเพราะกายรู้สึกว่าวิตามินแคโรลีนาเนี่ยมันครบถ้วนหมด อีกอย่างหนึ่งคือกายมั่นใจในคุณภาพและมั่นใจในความปลอดภัย ใน หนึ่ง เม็ดเนี่ยเขารวบรวมสารสกัดพรีเมียมกว่า แปด ชนิดเลยนะครับ หลักๆเลยนะครับ zinc amino ตัวนี้เนี่ยช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีวิตามินซีจาก Acerola Cherry ซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ วิตามินซีเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นและสำคัญมากๆสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว และยังมีวิตามิน A Coenzyme คิว สิบ วิตามิน E Grape Skin Extract วิตามิน บี หก และวิตามิน เค หนึ่ง สารสกัดต่างๆที่อยู่ในคาโรลีนาจะช่วยให้ระบบทางเดินหายใจ ระบบภูมิคุ้มกัน และปอดของคุณทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น คนที่เป็นภูมิแพ้นะครับ และกินยาแก้แพ้ติดต่อกันมาหลายปี และไม่หายขาดสักที มันเป็นอย่างนี้ครับ ยาแก้แพ้เนี่ยมันช่วยได้แบบชั่วคราวครับ แต่ถ้าคุณอยากรักษาตัวเองแบบระยะยาวเลยนะฮะ คุณจะต้องสร้างเกราะป้องกันให้กับตัวเองก่อน และสร้างเกราะป้องกันภายในของเราให้มันแข็งแรงสำหรับกายแล้วนะครับ กายคิดว่าแคโรลีนาจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วครับ